ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าได้เป็นนางงาม ฝันว่าได้เป็นนางงามแปลว่าอะไร ฝันว่าได้เป็นนางงามแปลว่า ท่านจะได้รับคำแนะนำที่ดี ท่านจะได้รับคำแนะนำที่ดีจากเพศตรงข้าม ท่านจะได้รับคำแนะนำที่ดีจากเพศตรงข้าม ท่านจะได้รับความร่วมมือในงานที่ท่านทำ ท่านจะได้รับความร่วมมือในงานที่ท่านทำ มีเพศตรงข้าม อยากจะจีบคุณ มีเพศตรงข้าม อยากจะชวนคุณไปเที่ยว ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ถ้วยรางวัล ฝันว่าตัวเองเป็นนางงาม แปลว่าตัวเองเนี่ยมีเกณฑ์จะได้ถ้วยรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นรางวัลนาคาอวอร์ด รางวัลอะไรก็ได้ จะมีคนมาสารภาพรัก จะมีคนมาสารภาพรัก ท่านต้องระมัดระวังคนไม่ดีที่จะเข้ามาตีสนิท มีคนใส่หน้ากากที่พยายามจะเข้ามาหลอกลวงท่านนะคะ มีคนน่ะที่อยากจะให้คุณน่ะเลือกเขาอ่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีหลายคนเลยชอบคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีคนชอบคุณเยอะแยะเลย คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานนะคะ คุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรูและคู่แข่ง เลขนำโชค 2 8 8 2 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ